นี่นะครับเราอยู่ที่บ้านของคุณครู สุดสวยคุณครูกัญญานะครับ กับคุณกับคุณลุงขุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณครูเทอดศักดิ์ ถวิลการวันนี้กำลังทำอะไรครับคุณครูครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราจะทำโครงการพระราชดำรินะครับทำโครงการฝนหลวงเพราะว่า
จะไม่ต้องถามลุงเหรอเออตามก่อนได้แล้ว
ฝนมันแรงมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ฝนลงมาแล้ว แต่ว่าจะทำเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังทำเครื่องบินครับ
เคาน์เตอร์นั่นละ
ทำเครื่องบิน
ครับ
กำลังส่วนที่ทำนี่คือทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อทำปีกหางครับ
ทำปีกหาง
ครับปีกหาง
ครับ
แล้วก็จะเป็นทำตัวแล้วก็ทำปีก
ถามทั้งหมดแล้วละ
แล้วก็ทำ
ถามอาจารย์และน้องทั้งหมดนั้นหมด
อ่าอ่าใบพัดทำ
เรียบร้อยครับ
เครื่องพ่นไอน้ำแข็ง
มีคือ อ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ทางด้านอาจารย์ละนอง
เรา
แล้วก็ฝ่ายเทคนิคมาจากกรุงเทพมหานครครับ
สั่งตรง
สั่งตรงมาเลยครับ
คือนำวัสดุนี้เอาเอามาจากต่างประเทศหรือเปล่าครับ ซื้อจากพวกรัสเซียจากอะไรหรือเปล่า
เอ่อส่วนใหญ่ก็มาจากลาวครับมาจากลาว
กี่เครื่องบินคันนี้กี่พันล้านครับ
ก็อ่าหลายหลายพันล้าน
งบงบ งบประมาณกี่พันล้าน
หลายพันล้านกีบครับ
ไอมีเรือดำน้ำไหมครับ
เรือดำน้ำก็คิดว่าจะทำถ้าทัน
<laughs> เราเรามาคอยดูผลงานในวันที่
วันที่สามสิบวันพฤหัสบดี
ในงาน
เจอกัน
ในงาน
แห่เทียนเข้าพรรษา
อำเภอเขาวง
อำเภอเขาวงครับ
โอ้ย
กุดกว้างถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเอาที่ห้า
เอาละครับ ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์นะครับ นี่ครับสัมภาษณ์ครับทำอะไรกันอยู่ครับ ฝั่งนี้ช่องเทคนิคฝ่ายไหนฮะ
สาขาลือกำลังอธิบายช่างช่างใหม่มา ว่าอันนี้คือผลเทียมมีคนขับมีนักบิน
อ่าฮะ
ขั้นตอนคือนักบินต้องไปรายงานตัวแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีสวัสดีเออประชาชน
ต้องไปรายงานตัวกับ
โอ้ตกใจหมดเลยเอ่อคิดยังไงกับกระบวนการเอ่อการการการสร้างผลเทียมครับท่านนายก
อ๋อคงจะเรื่องฝนก็เริ่มตกแล้วครับเดี๋ยวนี้ตามอ่าชนประทานก็มีน้ำพอเพียงแล้วตอนนี้ เออเออนะนะนะ
อ่าเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านนายกผมขอถามเครื่องบินเนี่ยนะครับ งบซื้อเท่าไหร่
งบนี้ซื้อพันล้านครับคันนี้พันล้าน
โอ้โห วัสดุนี่ทำมาจากอะไรบ้างครับ
โอ้ทำมาจากวัสดุธรรมชาติครับอันนี้นะจากธรรมชาติไม่ต้อง
สั่งตรงจากกรุงเทพนะครับ
ครับ
โอ้โห มีเรือคิดว่าเรือดำน้ำนี่เป็นไงครับทีนี้
เรือดำน้ำก็กำลังงบสั่งซื้อแล้วครับ ตอนนี้กำลังกำลังทำอยู่
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าน่าจะมีใช่ไหมครับนายก
ครับครับ
โอ้ขอขอขอบคุณมากครับนายกแม่ให้เกียรติโอกาสมามามาดูนะครับ นี่ครับช่างมาจากสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยนะครับ
ช่วยมาช่วยมาช่วย
โอ้โห
นิดนิดหน่อยหน่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นครอบครัวครับ นี่ครับคุณครูนอง ครูนองก็เป็นช่างนะครับ โอ้ว้ายไปแล้วครับไปแล้วเออ
อ่าตอนนี้กำลังอ่าทำบัฟฟาโลอันนี้นะไถนาอ่า
มัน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 เป็นยังไงครับตัวนี้
เอาตัวนี้นะสำหรับที่อ่าใช้ให้นักเรียนไถนาไถนากับใน
เราจะขี่ยังไงครับ
อ๋อขี่ก็ตรงนี้แหละครับให้เคลื่อนคนขี่แล้วก็เดินอ่า
ครับ สังเกตตรงนี้จะมีช่องนะครับ
ก็มีช่องตรงนี้แหละอ่าคนก็เข้าไปอยู่ข้างใน
แล้วก็จะมีเอ่อเสื้อ
ครับ
เสื้อแล้วก็คลุม แล้วก็จะเป็นเหมือนกับคนที่กำลัง
กำลังจะขี่ควายขี่ควายขี่ควาย
อ๋อนี่เป็นขบวนของอะไรครับ
ของอ่าเศรษฐกิจพอเพียงครับนี่เศรษฐกิจพอเพียงอ่าการทำนา
โอ้ นี่เป็นเพียงแค่นะครับ บางส่วนบางเสี้ยวนะครับ ของขบวนเทียนของกุดกว้างใช่ไหมฮะ
ครับ
เรายังไม่ได้ไปดูขบวนเทียน
ครับ
เรายังไม่ดูกระบวนการอื่นที่วันนี้ก็แยกกันไปเตรียมงานกันอย่างว่าสุดยอดอลังการมาก
ครับ
นะครับ จะเป็นไปอย่างที่คุยมากมายขนาดไหนก็ต้องรอดูนะครับ อ่า ขอบพระคุณมากครับวันนี้